ไปทำพิธีให้กับท่านฮุนเซนไปทั่วโลกแหละเกี่ยวกับพิธีเกี่ยวกับพิธีกรรมของหมอผีต้องคนนี้ครับเชิญครับ
ខ្ញុំសំបុនបារមីអង្គជាម្ចាស់គោទឹកដីស្ថិតនៅក្នុងលោកាអង្គព្រះសិវៈព្រះនារាយណ៍ព្រះឥសូរព្រះឥន្ទព្រះព្រហ្មលោកព្រះភិក្ខនេធំជាម្ចាស់អង្គក្នុងលោកាខ្ញុំសូមបូជាអង្គទេវនំរុងស្ដែងទីពិមានទេវាល័យខ្ញុំសូមបនបារមីស្ថិតមកក្នុងគោដីថៃស៊ីមហ្វូនីអอเคสตราជាងរដ្ឋមន្ត្រីបានមករួមសក្ការៈបូជាខ្ញុំសូមថ្វាត់ថ្វាយ លើដៃប្រាណំដែនមហាទេវាល័យអង្គសិវៈម្ចាស់ថ្លានមសិវាយខ្ញុំបូជាលឺណាណៃសយាមផែនดินไทยលើទទួលបូជាថ្ងៃនេះខ្ញុំទាំងឡាយថ្វាត់ថ្វាយទ្រូនាងថ្ងៃនេះខ្ញុំទាំងឡាយថ្វាត់ថ្វាយទ្រូនាងแผ่นดินสยามนี้ ត្រជាក់ណត្រជុំ ร่มเย็นเป็นสุข สุขสบายทั่วอาณา เหล่าปวงประชา สงบสุข ร่มเย็น บรมครูอาเมนเตน จะมา ช่วยดำรง เอ เอ บุรีรัมย์เมืองแมนแดนอารยธรรมบุรีรัมย์เมืองแมนแดนอารยธรรมอีสานใต้เดอะนำสุรินทร์อังโกเรีย อีสานใต้เดอะนำสุรินทร์อังโกเรียศรีสะเกษอุบลชัยภูมิบันดอลเนี่ยเมียแปรปรูลกนงสยามประเทศสุดอาณาเขตอีสานใต้ของเราสุดอาณาเขตอีสานใต้ของเราขยมสมบันตูลสักการะบูเจียเตียงอตรูเนียบานโมจำรีงมันเมียนวังวิงออนสมาร์ใด มันเมียนวังวิงออนสมาร์ใด ศิลปะพื้นบ้านเป็นเกรตาใหญ่ ศิลปะพื้นบ้านเกรตาเกรใหญ่ ละออนุในสมบัติแผ่นดินนุละออ นุในสมบัติแผ่นดิน เสียงไวโอลีนออี อโอละอนี่เฮ้ยตรัวออีอเอ เสียงสวานเทอีสานใต้แดนสยามเสียงสวานเทอีสานใต้แดนสย មខ្ញុំមកថ្ងៃនេះបូជាទេវ៉ា ខ្ញុំមកថ្ងៃនេះបូជាទេវ៉ា មានគុណគ្រូបាអយកម្លាំងចិត្ត មានគុណរដ្ឋមន្ត្រីអយកម្លាំងចិត្ត ในแดนอีสานใต้ ด็อกเตอร์สุกรีกัดอานัดนะ ในแดนอีสานใต้ด็อกเตอร์สุกรีอานัท បងប្អូនពេញចិត្តមករួមបានលេង បងប្អូនពេញចិត្តមករួមបានលេង សាធុសាធុ ខ្ញុំសូមប្រាណី អង្គមហាសិវៈម្ចាស់ណគោដី ដែនទេវាល័យជួយពីភៀងរៀងសា សយាមវឌ្ឍនាសិល្បៈវឌ្ឍនធម្ម។
ครับ ขอบคุณครูทั้งสามคนนะครับ ครู น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ ครูวิชาครูโคสิตนะครับ ถ้าเราดูในแง่วิชาการนะครับ เขาด้น ภาษาคือด้น ด้นเพลงคือว่าไปเรื่อย แต่นี่คือ ดนตรีในราชสำนักสมัยลพบุรี สมัยลพบุรีนั้นละโวเนี่ย ก็มี สุวรรณภูมิที่สุพรรณภูมิ ทางฝั่งโน้นเป็นลาวฝั่งนี้เป็นเขมรเมื่อรวมเขมรกับลาวแล้วเป็นกรุงศรีอยุธยาครับ เป็น เขมร อยู่ในราชสำนักภาษาเขมรเป็นภาษาราชสำนักดนตรี เขมรก็เป็น ดนตรีในราชสำนัก มีหลักฐานว่าค่ำเช้าเฝ้าสีซอเข้าแต่หอลอกกามาอันนี้ก็ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์นะครับ